ก็จะมีพระเกี้ยวที่ติดตรงอกสี
เงิน
ส่วนผู้ชายก็จะเป็นสีทองนะคะวัน
สีทอง ใช่ซึ่งติดอกคนละฝั่งด้วย
ใช่ อันนี้
ผู้หญิงฝั่งไหน ฝั่งซ้ายแต่ผู้ชายจะอยู่ฝั่งขวา
จำไม่ได้
เด็กเตรียมปลอมนะแต่ว่า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ละมุน XQ
83 นั่นเองพี่พรีมนะคะที่
83
83 FR 84 ค่ะ
พี่ทามนะครับที่83 FR 84เหมือนกันฮะ
ก็หลาย ๆ คนก็อาจจะคุ้นหน้าพวกเราอาจจะเคยเห็นพวกเราในคลิปของละมุนแล้วเนาะ
ใช่เพราะพวกเราชอบไปสารแหน่ในคลิปละมุน
เพราะว่าพวกเราทำงานคู่กันนะคะหลาย ๆ คนก็อาจจะคิดว่าแบบYouTube ละมุนใครทำก็
ก็นี่คือเฮดนะฮะแล้วนี่ก็ยกน้องไม่เราแบ่งกันนี่พี่ทำคลิปแต่พี่ทำไลฟ์
นี่ ใช่ ใช่พี่
ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพี่ธามนั่นแหละค่ะ โอเค
โอเค
วันนี้เราจะมาพูดถึงเตรียมอุดมในตามบิงโคกันเลย
โกเลยอ่ะงั้นเราไปดูช่องแรกกันดีกว่าจ้ะนะทุกคนจ๋ามา ช่องแรกคือการเก็บเกรดซี
เก็บเกรดสิ <laughs> พี่ถามคะน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าการเก็บเกรดในเตรียมอุดมนี้ยากไหมคะ
งั้นเรามาลองแบ่งคะแนนกันดีกว่าพี่ว่า100คะแนนใน1เทอมเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น5ส่วน
ใช่ คือ1 for 1 formative 1 การเก็บคะแนนก่อนกลางภาคค่ะ 2 summative ก็คือกลางภาคนั่นเองค่ะ
summative
3 formative 2 คือการเก็บคะแนนหลังกลางภาค 4 final ก็คือสอบปลายภาค
หลังกลางภาค สอบ final ก็คือการสอบปลายภาคและอันสุดท้ายคือ5ครับก็คือคะแนนจิตพิสัยนั่นเอง
บางวิชาก็คือจริงจังมากๆ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการมาเข้าเรียนสายหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะโดนหักคะแนนจิตวิสัยไป
ใช่ซึ่งจะบอกว่าอย่างฟ.1 ฟ.2 เนี่ยถึงมันจะเป็นชื่อว่าการเก็บคะแนนก่อนกลางภาคหลังกลางภาคแต่ส่วนใหญ่บางวิชาก็จะ
สอบ
สอบดังนั้นถือว่าสอบมันคือแบบ
ซึ่งเตรียมอุดม
75% เลยอะ
ใช่เตรียมอุดมก็คือเน้นไปที่การสอบเลยเนาะแบบถ้าสมมุติว่าแบบเหมือนหลาย ๆ โรงเรียนก็ทำงานส่งก็ได้เกรดแล้ว แต่ว่าเตรียมอุดมก็คือเขาเน้นสอบมาก ๆ เลย
ต่อไปนะครับก็คืองานประดับพระเกี้ยว
ประดับพระเกี้ยว พระเกี้ยวคืออะไรคะพี่ธาม
พระเกี้ยวก็คือเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานั่นเองฮะซึ่งเราเนี่ยรับมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเราเนี่ยถือว่าเป็นพระเกี้ยวน้อย
น้อย ผู้หญิงอ่ะก็จะมีพระเกี้ยวที่ติดตรงอกสี
เงิน
ส่วนผู้ชายก็จะเป็นสีทองนะคะวัน
สีทอง ใช่ซึ่งติดอกคนละฝั่งด้วย
ใช่
ผู้หญิงฝั่งไหน ฝั่งซ้ายแต่ผู้ชายจะอยู่ฝั่งขวา
จำไม่ได้
เด็กเตรียมปลอมนะพอเข้ามาแล้วเราจะได้ติดพระเกี้ยวเลยไหม
ไม่
No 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 no
บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์
นะจ๊ะแต่ว่า งานประดับพระเกี้ยวเนี่ยจะประมาณ2เดือนหลังจากที่เข้าเตรียมมาแล้ว
2 เดือนก็2 เดือนแล้วคือปีเราอ่ะก่อนประดับก่อนตอนที่เรายังใส่เสื้อขาวแล้วก็แบบไม่ได้ประดับพระเกี้ยวทุกคนจะเรียกเราว่าเด็กเตรียมเถื่อน
เถื่อนซึ่งแบบ <laughs> เราแบบว่าเฮ้ยไม่มีอะไรบนเสื้อเลยเพราะว่าเตรียมเนี่ยจะไม่มีตัวย่อไม่ปักชื่อไม่ได้ปักดาวไม่ได้ปักอะไรเลย
ไม่มีใช่ไม่มีอะไรบอก ไม่มีชื่อ ใช่ก็คือเราจะถูกเรียกว่าเด็กเตรียมเถื่อนก็หลังประดับแก้วก็จะมีพี่ๆที่ลำดับเราหรือว่าพี่รหัสมา
เด็กเตรียมเถื่อน
congrats เรานั่นเอง
ถัดมาก็คือการ
เป็นนักกีฬาของเตรียมนี้ก็เตรียมอ่ะสนับสนุนเรื่องการทำกิจกรรมมากๆเลยเนาะ
ใช่
การกีฬาของเตรียมนะคะ ก็จะมีสนามเทนนิสด้วยมีสนามแบดสนามบาสเยอะมากเลยเนาะพี่ทาม
จริงถัดไปกันดีกว่าพี่พิมพ์ก็คือการควงธงเป็น CG เฮ้ย CG คืออะไรนะ
CG ย่อมาจาก
Color Guard
คอมพิวเตอร์กราฟิก <laughs> ก็
<laughs>
CG ก็คือ Color Guard นะ คะ
Color Guard นั่นเอง
Color ก็คือสี โอเค ไม่พูดแล้วกันการคืออะไร <laughs> เดี๋ยวมัน <laughs> ก็จะเห็นแบบควงตามจังหวะ แล้วแต่ละคนการคัดเข้าก็
ก็คือควงจริง
คือ ควงจริงก็คือแต่ละตึกก็จะแตกต่างกันไปสีนะคะแล้วก็จะแบ่งจากตึกค่ะ
ใช่ ตึก
อยู่ตึกศิลปะก็จะเป็นสีแดง 5.5 ปีก็
ศิลปะ อื่นๆก็จะเป็นสีอื่นๆไป
เป็นสีแสดอะไรแบบนี้ค่ะเชียร์โต้
เชียร์โต
ฉันอยากพูดอันนี้มาก ต้องรอให้น้องๆเข้ามาเจอเองดีกว่าเนาะ
จริง
ฟองเซ่ก็ปัง
ปังทุกปี
ปังไม่แพ้ใครอะเนาะ
ถัดไปก็คือการเข้าชมรมในฝัน
อ๋อชมรมหลายๆคนอาจจะได้ยินมาว่าแบบชมรมในเตรียมคือเยอะมาก
ชมรมจะมีการออดิชั่น
ใช่ออดิชั่น
ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นที่แบบว่ากดแล้วเข้าได้เลย no จ้ะ
ใช่ออดิชั่นก็คือแบบแต่ละชมรมก็มีความยากในแบบของอันนั้นก็คือให้เด็กเขาพี่ทามอยู่ชมรมไหนบอกน้องๆไหม
ซึ่งพี่ยามอยู่ชมรมวาทศิลป์
ใช่ก็จะมีคัดกันแบบหนักหน่วงมากๆเลย
ใช่แล้วพี่พรีมล่ะ
ที่อยู่ชมรมภาคีสังคมนะคะ
โอ้ยเป็นยังไงหรอ
ก็เป็นการแบบเข้าค่ายทำกิจกรรม แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆค่ะ
คัดสปีดเฟชชี่
โอเคคัด Speed Freshie Speed Freshie คืออะไรพี่ทาม
สปีดเฟชชี่หรือผู้นำวาทีแห่งเตรียมอุดมศึกษานั่นเองก็คือจะเป็น5คนในรุ่นที่มีศักยภาพด้านการพูด
แบบมันจะอันนั้นตรงที่ว่าแบบคัดได้แค่ม.4 ม.5 ม.6 ไม่สามารถเข้าร่วมได้
เจอน้องจีจี้จีจี้คืออะไร
ผ่านแล้ว
คือ
1 2 3จีจี้คืออะไร
ตัว
เออ
ก็
1 2 3 เจอน้องจีจี้
เจอน้องจีจี้
จีจี้นะคะก็คือเป็นสัตว์ประจำตึกศิลปะ
ประจำ
ก็คือ
ครูบัว
เป็นสัตว์เลี้ยงตึกศิลปะก็
เป็นน้อง
ใช่เป็นน้องที่อยู่ที่ครูบัว
Homecoming
Homecoming
จะเป็นอย่างไรก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวรู้เอง
เพราะเราก็ยังไม่รู้
อย่าพูดมาทันเข้าแถวอูวิพี่พิมพ์หน่อยเล่าสิ
มาทันที่เราไม่ได้เพราะพี่มาไม่ทันเข้าแถวเลย แต่ละตึกก็จะมีการลงโทษนักเรียนที่มาสายแตกต่างกันไปค่ะตึกศิลปะนะคะ จะวิ่งรอบคูบัวนั่นเองค่ะ ก็คือคูบัว มันก็แบบใหญ่
ใหญ่
นะ ก็คือวิ่งรอบหนึ่งก็คือเหนื่อยเลย
จบคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ อยากจะขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาดู แล้วก็ขอบคุณที่support แล้วก็ติดตามสนับสนุนละมุนมาโดยตลอดนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนอื่นๆ ได้มาดูกันด้วยนะคะ บิงโกโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะ ที่พี่ธามกับพี่พรีมได้พูดไปก็พลาดไม่ได้เลยก็คือคลิปถัดไป part 2อย่าลืมมาดูกันนะคะ คือพี่แบบพี่กับพี่ธามคือตั้งใจทำมาก โอเค บ๊ายบายน้องๆ